นิวเคลียร์หรรษาโพสต์คลิปในที่สุดวันนี้ก็มาถึง น้องไทก้าขอแยกห้องนอน แต่พีคตอนจบทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันเอ็นดูหนักมากค่ะ หลังได้ชมคลิปวิดีโอล่าสุดของสองแม่ลูกคนดัง นิวเคลียร์หรรษาและน้องไทก้า ที่ถูกนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมโดยนิวเคลียร์ได้ระบุแคปชั่นว่า และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ลูกขอแยกห้องนอน 5 ขวบแล้วอยากมีชีวิตส่วนตัว ดูให้จบนะโดยเนื้อหาในคลิปนะคะ ได้เผยให้เห็นความน่ารักของหนูน้อยคนเก่ง ขณะกำลังเตรียมเข้านอนเพียงลำพังภายในห้องส่วนตัวเป็นครั้งแรกด้วยความตั้งใจที่อยากจะขอลองดู แต่ที่ไหนได้สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ต้องจบแบบหักมุม ปรากฏว่าน้องไทก้ากลับเข้ามากระโดดขึ้นเตียงคุณแม่ แถมยังทำเสียงอ้อนรัวๆบอกว่ากาอยากนอนกับมามีซึ่งณจุดนี้นะคะ ก็ทำเอาสาวนิวเคลียร์ฮาท้องแข็งไปกับความน่ารักของลูกชายตัวน้อยแบบสุดๆเลยทีเดียว
วันนี้เป็นวันแรก ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ไทก้าขอนอนคนเดียว ไทก้า จะนอนคนเดียวจริงๆใช่ไหม
อยากลอง
อยากลองนะ โอเค นี่ อย่าตกเตียงมานะลูก มาคุณนายคีสก่อน ฝันดีนะครับ อีกอ่านหนังสือกี่นาที
50
50 10 นาทีพอ
ทำไม
เอามันดึกแล้วมันถึงเวลานอนแล้วนอนคนเดียวก็ต้องนอนตามเวลานะโอเคไหม
เข็มซีเรียสอะไรอ่ะ
เนี่ยอ่านไปอีกสักพักเนี่ยพอง่วงก็ปิดไฟนะ ปิดเป็นใช่ไหม
ปิด
มามีห่มผ้าให้มา
เนี่ย
ยกหนังสือขึ้นก่อน ยกหนังสือขึ้นก่อน ไม่นอนคนเดียวแล้วว่ะ ทำไม กลับมาทำไม กลับมาทำไม ไหนบอกจะนอนคนเดียวไง
ก็จะไม่อยากนะ
เพราะอะไร
แม่ไม่ชอบ
เห็นเมื่อกี้ท่าดีมากเลยนะไหนบอกว่าจะนอนคนเดียวไง สรุปนอนกับใคร สรุปจะนอนกับใคร
อยาก
นอนกับมามี่เหรอ โถเอ้ยท่าดีทีเหลว ก้า ในที่สุดเขาก็กลับมานอนกับแม่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ